ทุกคนทุกท่านพบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนลเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะเนาะ รุ่งทิพย์เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากนะคะ วิถีชาวบ้านเนาะ การหาอยู่หากินหาขัวหอยเนาะค่ะเนาะ พี่น้องข่อยเพิ่นก็พากันมาหลายเด้จ้ะ มาหาขัวหอยเนาะ รุ่งทิพย์ก็มาคือกันนะคะ เดี๋ยวรุ่งทิพย์สิพาเบิ่งเด้อ สิพาเบิ่งว่าแต่ละคนได้น้อยได้หลายนะคะ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง คนขัวหอยก็ขัวนะคะ คนเก็บฮวงข้าวก็เก็บเนาะค่ะเนาะ มีหลายอย่างนะคะ นี่ละจ้ะ อยู่ข้างนี่ละเนาะ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้รับชมนะคะ เอามาให้รับชมว่าเรามาหาอยู่หากินเนาะ รุ่งทิพย์ก็ได้หลายอยู่จ้ะ ได้หลายอยู่นะคะ พี่ดวง สวัสดีค่ะ นี่พี่ดวง น้องมาหาขัวหอยเด้อพี่ดวงเด้อ เนาะ มากันหลายคนเนาะ มากันหลายคน แต่ว่าบ้านของหนูนี่จะมีหนูอยู่คนเดียวนะ จะมีหนูอยู่คนเดียวเนี่ย เขาจะหาขัวตามนี้ได้อพี่ดวงนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ดวง ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งหนูนี่เนาะ สวัสดีค่ะพี่เสือเย็บนะคะ สิไปเบิ่งเนาะ เพิ่นก็ขัวจังซี่ละจ้ะ เบิ่งติล่ะ แล้วก็เพิ่นก็เบิ่งว่ามีหอยออกมานำบ่เนาะ เพิ่นก็เอามือซาวๆ นี่เห็นบ่ นี่ อันนี้นะคะ นี่ อันนี้หอยเชอรี่ปากกว้างๆ นะคะ ให้ดูว่าหอยนาแบบไหน ลักษณะแบบไหน อันนี้คือหอยจุ๊บเนาะ ไออุ่นยังไม่ได้หอยนาเลย แม่นบ่ ของเจ้ามีหอยนาบ่ บ่มีเนาะ อยู่ข้างใต้นี่นะจ๊ะ บรรยากาศเนาะ จะพาเบิ่งว่าพี่น้องเฮาแต่ละคนเนาะ หาอยู่หากินหลายหลาย งานนางานเดียวเนาะ งานนางานเดียวนี่ แต่ว่าหลายแฮงนะคะ คนนะ คนหาอยู่หากิน รุ่งทิพย์ก็เอาบรรยากาศมาฝากมาต้อนนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมนะ ขอบคุณนะคะพี่ดวง เดี๋ยวจะให้ดูนี่ เวลาเราหานะคะ ก็จะหาอย่างนี้แหละพี่ดวง หาตามอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นถังของรุ่งทิพย์นะคะ ข่อยได้หลายกว่าหมู่ โอ้ เดี๋ยวรุ่งทิพย์จะให้ดูว่าลักษณะของหอยจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้หอยเชอรี่ หอยเชอรี่เขาจะปากกว้าง ลูกใหญ่นะคะ อันนี้เดี๋ยว อันนี้หอยจุ๊บเนาะ หอยจุ๊บหรือว่าหอยขมนะคะ เนี่ย อันเนี้ยลูกน้อยๆ เนี่ยคือหอยนานะคะ หอยนาเนี่ย ลักษณะเขาจะแบบว่า ฝาเขาเนี่ยกับปากเขาเนี่ยจะแคบ จะแคบนะคะ แล้วเนี่ย ดูหอยนาเขาให้ดูตรงฝานะคะ ดูหอยนาเขาให้ดูตรงฝา แล้วก็ลักษณะความแตกต่าง อันนี้หอยเชอรี่เขาจะปากกว้างนะคะ ปากกว้างลูกใหญ่ แต่หอยนาเขาจะกลมๆ น่ารักนะคะ นี่แหละ เอาบรรยากาศมาให้ชมว่าเราหาอยู่หากินนะคะ แต่ละคนนะคะ ขอบคุณตัวอะไรเนาะนี่ คุณ SHOH นะคะ ขอโทษขออภัยเด้อ อ่านบ่ถืกว่าเป็นไผเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่มาส่งกำลังแรงใจ อันนี้ก็คือเอาวิถีชาวบ้าน วิถีชาวบ้าน แบบบ้านๆ มาฝากเลยเนาะจ้ะเนาะ หาขัวหอยจะเบิ่งทีละนี่ <laughs> โศกไปจังซี่ละจ้ะ บ้านรุ่งทิพย์สิเอิ้นโศกนะ แต่ว่าบ้านอื่นเพิ่นสิเอิ้นขัวเนาะ ก็แยกตามมุมตามเนาะ นั่น ก่อน นี่เห็นบ่จ้ะ ก็หาอยู่หากินจังซี่ล่ะเนาะ เบิ่งทีละเรียงแถวกัน เรียงแถว แต่ละคนแต่ละมุมนะคะ ผู้ใดขี่รถผ่าน ผู้ใดขี่รถผ่านก็สิว่า ม่วนบ่ ม่วนบ่ แบบว่าคนหลายเนาะ เพิ่นก็ว่าเป็นตาม่วนแท้ เป็นตาม่วนแท้เนาะ ก็ม่วนอยู่ใด ก็บ่เมื่อยใดนะคะ การจังซี่แหล้วก็หาเล็มเลเล็มเลไปซั่นละเนาะ หาไต่ลงมาเรื่อยก็ได้ หาแบบว่าเพิ่นก็มักความชื้นความหยังคือกัน แต่ทีนี้นี่คือเฮาหาแล้วนะจ๊ะ หาแล้วก็หาลงไต่ๆ อยู่ในฮ่มก็แล้ว ก็พอได้อยู่นะคะ นี่ก็หา เฮาสิหาตามแจ้ ตามมุมนะคะ ตามมุม ตามคันแทนาเนาะ อันนี้ บัดนี้ผู้ใดขี่รถผ่านแม่นบ่ ผู้ใดขี่รถผ่านก็สิถามว่าหมานบ่ เป็นตาม่วนแท้ ม่วนอยู่ ม่วนอยู่เพราะว่าหยัง ม่วนอยู่เพราะว่าคนหลายเนาะ รุ่งทิพย์ก็มาแบบว่า อากาศก็เย็นนะคะ อากาศเย็นมื้อนี้เนาะ ใส่เสื้อกันหนาวมาเลยได้ มาแต่เช้ากินข้าวแล้วก็มาเลยเนาะค่ะเนาะ มาหาอยู่หากิน คนขัวหอยก็ขัว คนเก็บฮวงข้าวก็เก็บนะคะ มาเนี่ย มาเนี่ย มื้อนี้อุ่นหนาฝาคั่ง มื้อนี้พี่น้องหลาย พี่น้องหลายนะคะ มื้อนี้พี่น้องหลายก็ดีได้พี่น้องหลายเนาะ พาเบิ่ง เพราะว่าก็แต่ละคนเนาะ ก็หาอยู่หากินกันไป แต่ว่าของรุ่งทิพย์นี่สิได้หลายแล้วเนี่ย ได้หลายแล้ว <laughs> เจ้าว่า นี่นะคะ ขอบคุณพี่ดวงนะคะ ขออนุญาตอ่านเม้นต์ก่อนเนาะ ขอบคุณพี่ดวงคนสวยเด้อ เจ๊ของเราเนาะ มาให้กำลังใจน้องตลอด ข้อยขึ้นแน่ บ่ได้ขึ้นแน่ พี่ดวง เมื่อวานเนี่ย ข้อยสิเว้าสู่ฟังว่า เมื่อวานเนาะ ก็ประชุมทั้งวันนะคะ เมื่อวานหนูก็ลงทุ่งอย่างนี้แหละ หนูลงทุ่งอย่างนี้แหละ หนูไม่รู้ว่ามีประชุมเนาะ หนูก็ลงทุ่ง ประธานโทรมาเลย อ้อนอยู่ไหน อยู่ทุ่งนา จะบ้าหรือไง ทำไมไม่มาประชุม วิ่งเลยเนาะ ไปทั้งคุทั้งเสียมอย่างนี้แหละ ไปประชุมเนาะค่ะเนาะ แต่ไปประชุมฮอดบ่าย 3 โมงแลงเนาะค่ะเนาะ ไปฮอดบ่าย 3 โมงแลงก็เลยว่า เออ เนาะ นี่แหละ คือเราไม่ได้อ่านที่เขาบอกโน่นนั่นนี่เนาะ ก็เลยแบบว่า ได้วิ่งนะคะ ขออนุญาตอ่านเม้นต์ก่อนเนาะ พี่ดวงบอกเลิฟแรก ขอบคุณค่ะพี่ดวง พี่ดวงหัวใจ เจ๊ดวงพารวยบอกเลิฟแรก เจ๊ดวงพารวยหัวใจกอดกอด เจ๊ดวงพารวยอีโมจิ เจ๊ดวงพารวยหัวเราะกากาก เจ๊ดวงพารวยหัวใจกอดกอด เจ๊ดวงพารวยอีโมจิ เจ๊ดวงพารวยอีโมจิ เจ๊ดวงพารวยหัวใจเลิฟเลิฟนะคะ พี่เสือเย็นบอกว่าสวัสดี สวัสดีค่ะพี่เสือเย็นนะคะ พี่เสือเย็นหัวใจบวกบวกนะคะ เจ๊ดวงพารวยอีโมจิ พี่เสือเย็นเลิฟเลิฟนะคะ เจ๊ดวงพารวยบอกเสือเย็นนะคะ สวัสดีเสือเย็นนะคะ เจ๊ดวงพารวยบอก ป๊าด คือได้หลายแท้ ได้จ้ะ ได้หลายทุกคนเนาะ รุ่งทิพย์ก็ได้หลายอยู่นะจ๊ะ ได้หลายอยู่ มีหอยนา ก็เจอก็ตัวน้อยหน่อยเนาะ หอยนา หอยจุ๊บ หอยเชอรี่นะคะ เออ พี่ดวงพารวยก็อีโมจิ พี่ดวงพารวยก็ให้ดอกไม้ คุณ HOH ก็เห็นแล้วพี่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจ๊ดวงพารวยบอกว่าดีมากเลยนะคะ เจ๊ดวงพารวยอีโมจิ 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 เจ๊ดวงพารวยหัวใจกอดกอด เจ๊ดวงพารวยบอกว่า อ้าว สอง สาม หนึ่ง ลุย เจ๊ดวงพารวยให้ดอกไม้ เจ๊ดวงอีโมจิ เจ๊ดวงที่หนึ่งเลย เจ๊ดวงปรบมือนะคะ บ่าวแอ้หัวเราะกากาก สวัสดี บ่าวแอ้คนหล่อ น้องชายสุดที่รักนะคะ บ่าวแอ้มาแล้ว มาขัวหอยนำพี่เด้อ บ่าวแอ้เด้อนะคะ คุณทองคำชัยแสน สวัสดีนะคะ คุณทองคำชัยแสนนะคะ บ่าวแอ้บอกว่าพากันเฮ็ดหยังน้อ คุ้มมุม แม่นบ่ อุ้ย ขัวหอยบ่าวแอ้เอ้ย นั่น เบิ่งติล่ะ นั่น ม่วนคัก ม่วนคักขนาด ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ว่า อุ้ย คือเป็นตาม่วนแท้ คือเป็นตาม่วนแท้เด้บ่าวแอ้ เออ มาขัวหอยนำกันเด้อ เนาะ บ่าวแอ้บอกว่า หอยปัง หอยเชอรี่นะคะ บ่าวแอ้อีโมจินะคะ บ่าวแอ้อีโมจิ พี่ดวงบอกว่าสวัสดีบ่าวแอ้ พี่ดวงก็ปรบมือนะคะ เออ คนหลายจ้ะ หาอยู่หากินกันไปเนาะ เริ่มมาหากันแล้วได้ บัดนี้ก็สิไปมุมใดมุมใด เพิ่นก็ว่าเนาะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ เออ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศเป็นแบบว่า พุ้น มุมพุ้นก็หลายคนอยู่เด้จ้ะ พุ้น หลายคนอยู่เนาะ อันนี้ก็ <laughs> บ่าวแขบอกว่า บ่าวแอ้ว่าแมคโครขุดเอาโลด บ่าวแอ้ ลงทุนหลายปานนั้นติน้อง ให้อันแมคโครขุดผัดว่า ผัดว่า อันข้อยก็นั่งอยู่ข้างทางนี่เด้ <laughs> คักอยู่ ช่วงนี้เนาะ หอยเข้าไงเนาะ เฮาก็ต้องขัวก่อนแม่นบ่ เฮาขัวก่อนบัดนี้ เดี๋ยวเฮาก็ไปหาปูอีกนะ เพราะว่าหอยไงมื้อวานเนาะ ผัดแหม หลังจาก สิเว้าสู่ฟังเนาะ มื้อวานหลังจากที่ไปประชุมแม่นบ่ ไปประชุมฮอดบ่าย 3 โมงเนาะ บ่าย 3 โมง ข้อยก็เห็นเพิ่นขัวอยู่นี่ละ แต่ว่าเพิ่นขัวอยู่มุมนั้นนะ เพิ่นขัวอยู่มุมนั้นเนาะ ข้อยก็ถามว่า เจ้าเฮ็ดหยัง ก็เลยลงไปเบิ่งเนาะ ว้าย บักหอย ก็เลยว่า เฮ้ย บักหอย ก็ เจ้าถ่าข้อยแหน่เด้อ เจ้าถ่าข้อยแหน่ ข้อยไปเอาเสียมก่อน เพิ่นว่าเนาะ อันแล่นไปเอาเสียม บ่าย 3 ได้แล่นไปเอาเสียมนะ บึ่งไปนะ บิดไปเอาเสียมมา ก็มาขัว ขัว ขัวนำเพิ่น ผัดอย่างแซ่บเลยบ่าวเอ้ ผัดแหม ผัดใส่โหระพาเนาะ ปรุงรสใส่โหระพา ใส่โน่นใส่นี่ เป้ย จุบ แซ่บขนาดเลยเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาหาใหม่นี่แหละ จั่งที่เห็นนี่แหละ ได้หลายอยู่เด้ของข่อยนี่ เห็นบ่นี่ เกือบเต็ม เคิ่งคุ เคิ่งคุ เคิ่งคุเนาะ บ่าวเอบอกว่า ล้างออกดีๆ ต้มกินกับส้มตำ แม่นจ้ะ หลายหลายพี่น้องหลาย เออ นั่น แบบว่างานเดียวได้นี่ งานเดียวหากคนหลายเนาะ คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 อุ้ย หาหอยงานเดียวมีอยู่ 11 คน <laughs> หอยงานเดียวมีอยู่ 11 คน หลายคักเนาะ ฮะ เออ 10 คนหรือ 11 คน 10 คน เออ 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เจ้าผู้เพิ่นหมานกบ เพิ่นก็หมานกบเด้ สิไปมุมใดล่ะบัดนี้ ไปมุมใด เข้าเฮือนเข้าซาน หรือสิเข้าเฮือน หรือสิไปทางใดต่อ อันตัว ทางเว็นออกทางมัน ทางเว็นออกทางสิบ่มีบ่หือ ข้อยว่าทางเว็นออกทางก็เป็นตามีได๋ ผู้ใดสิไป ผู้ใดสิไปทางเว็นออกทางแน่ แล้วแต่เธอจะพาไปแม่นบ่ เอาที่เธอจะพาไปแม่นบ่ พี่น้องข้อย เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆ หันหน้ากัน ไปนำหมู่แม่นบ่ หมู่พาไปไสกะ พร้อมที่จะไปเลยแม่นบ่ ก่อน บรรยากาศ บรรยากาศดีคัก ไปทางเว็นออกทางบ่ ไปลองเบิ่งบ่ คือจั่งใด ไปเรื่อยๆ เลยแม่นบ่ เว้ย อุ่น ไอ้อุ่นเพิ่น ไอ้อุ่นเพิ่นพ้อแล้วใช่ไหม ไอ้อุ่น บรรยากาศ บรรยากาศ หนูจะขึ้นไม่นานหรอกพี่ดวง เนาะ เอาไว้ย้อนเอา เพราะว่าได้ 13 นาทีแล้วล่ะ ได้ 13 นาทีแล้ว จะเอาแค่ 15 ก็พอเนาะพี่ดวงเนาะ ว่าไหม นะคะ นี่บรรยากาศเนาะ โอ้ย จะแม่นมีความสุขเนาะ คุณชวีวัน สวัสดีนะคะ คุณชวีวันนะคะ บรรยากาศนะจ๊ะ บรรยากาศ ยังไม่ได้ส่งงานเลยพี่ดวง น้องยังไม่ได้ส่งงานเลย เออ น้องมัวแต่หากินนี่แหละ มัวแต่หากินนี่แหละ ก็เลยยังไม่ได้ส่งงานเลยนะคะ ไปแล้วแต่เพื่อนจะพาไป แล้วแต่หมู่จะพาไปว่าเราจะไปไหนกันนะคะ แล้วแต่หมู่จะพาไปว่าเราจะไปไหนกันดี เราจะไปไหนกันดี หรือว่าเราจะหาอยู่แถวนี้นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เออ รุ่งทิพย์ก็สิเอาแค่ 15 นาทีดอกพี่ดวง อีก 1 นาทีนะคะ อีก 1 นาที ขอบคุณพี่ดวง ขอบคุณบ่าวเอนะคะ ขอบคุณคุณชวีวันเนาะ เอาแค่พอยืนยันตัวตนสักนิดสักหน่อยนะคะ เออ เพราะว่าคันขึ้นด้นกะเนาะ นั่นตัว เอาขึ้นช้าๆ พอได้ยืนยันตัวตนนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ รุ่งทิพย์ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณเจ๊ดวงพารวย ขอบคุณบ่าวแอ ขอบคุณพี่เสือเย็น ขอบคุณคุณชวีวันนะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ดวงตาสวรรค์ ดวงตาหวานๆ นะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ